ดวงรวมปี 2569 ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ สวัสดีค่ะ ชาวกุมภ์ทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักให้กับคุณนะคะ ประจำปี 2569 เป็นแบบรวมๆ เป็น random ด้วยนะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ ย้ำมากๆเลยว่าอย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ เอาล่ะ เรามาดูกันก่อนว่าลัคนาราศีนะคะ ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กับชีวิตของคุณนะคะ ตลอดทั้งปี 2569 เลยนะคะ ที่โดดเด่นมากๆเนาะ เท่าที่ออมเห็นนะ ก็จะมีชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ มีชาวพิจิก ชาวพฤษภนะคะ คนเกิดวันเสาร์หรือชาวมังกรก็ได้นะคะ อันนี้คือที่สำคัญแล้วกันนะ เน้นๆนะคะ ออมมองเห็นว่าเอาเรื่องงานก่อนนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะ การงานของชาวกุมภ์นะคะ ตลอดปี 2569 เลย ออมมองเห็นคุณยังต้องฟันฝ่าอุปสรรคอยู่เนาะ เหมือนยังต้องสู้นะ คือสู้เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่ดี สู้เพื่อคุณพ่อ สู้เพื่อคุณแม่ สู้เพื่อสามีภรรยา สู้เพื่อแฟนอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จ แสดงว่า ตัวคุณน่ะเกิดมาพร้อมกับ ภาระอันยิ่งใหญ่หรือว่าหน้าที่อันยิ่งใหญ่เนาะจากไพ่อะนะคะ มันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยกลายเป็นต้องแบกภาระนะคะ เหมือนกับเป็นนางแบกนายแบกเหมือนกันน่ะ แต่คุณทำสำเร็จไหมทำสำเร็จนะในปี 2569 เพียงแต่ความสำเร็จนั้นมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ มันสำเร็จแบบตัวคุณเองจะรู้สึกว่ามันยังไม่พอ มันยังไม่ดีพอนะคะ มันยังมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันยังมีความผิดพลาด มันยังไม่ perfect มันยังไม่สมบูรณ์แบบ คุณอาจจะมีเรื่องให้เสียความรู้สึกเสียใจอยู่นะคะในเรื่องการงานนะคะ คุณไม่ได้รู้สึกว่าความสำเร็จที่ได้มา มันจะหอมหวานชื่นมื่นขนาดนั้น นะคะ เพราะว่าภาระหน้าที่นะคะ หรือว่าอุปสรรคในการงานน่ะมันก็ ยังตามติด <laughs> นะตลอดทั้งปีอะนะคะเนาะแต่ออมก็มองเห็นว่าความสำเร็จมันก็มีมันไม่ใช่ว่าไม่มีเลยไงเพียงแต่มันไม่ได้สำเร็จแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า มันปังปุริเย่ยูเลกาอะไรขนาดนั้นไง นะคะว่าบางคนเนี่ยมีภาระเช่นเหมือนอย่างที่บอกไปแล้วเนาะดูแลพ่อแม่ลูกเต้านะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นน่ะมันทำให้คุณรู้สึกว่าความสำเร็จที่ได้มา มันดูยังไม่พอเราต้องฟันฝ่าอุปสรรคเหลือเกินอะไรเงี้ยมันจะมีบ้างไหมความสำเร็จที่ได้มาแบบไม่ต้องเหนื่อยอ่ะคุณจะมีความรู้สึกแบบนี้ นะคะแต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆของขวัญรางวัลของนักสู้นะคือการที่โอเคก็จะช่วยทำให้รางวัลของนักสู้นะก็คือ1คุณเป็นที่รักนะคะของคนในองค์กรนะคะคุณเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่คุณเป็นที่รักของสามีภรรยาหรืออะไรก็แล้วแต่ นะเมื่อคุณได้มองเห็นว่าหยาดเหงื่อ ความพยายามของคุณนั้นที่ลงไปอะนะคะมันเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมปุ๊บออมว่าคนรอบข้างจะได้เห็นนะ มันก็จะทำให้คุณได้รับการยอมรับไงแต่ออมว่าตัวคุณเองซะมากกว่าที่จะไม่ได้ยอมรับว่าเฮ้ยนี่ไงมันก็นั่นมันก็คือความสำเร็จอย่างนึงล่ะมันก็มาได้เท่าตั้งเท่านี้แล้วแน่อะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะแต่ว่าคนภายนอกอะนะคนรอบข้างคนภายนอกสามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่เขามองเห็นความตั้งใจของคุณ นะคะนี่คือมันก็เป็นเรื่องงานแต่ออมต้องพูดเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างเพราะมันมีไพ่ที่มันขึ้นมาเนาะ ทีนี้ออมมองว่าบางคนยังต้องกังวลนะคะเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์อยู่นะ ภาพลักษณ์ทางสังคมในที่ทำงานต่างๆมันเป็นปีที่คุณยังต้องพยายามรักษาอยู่นะคะรักษาให้ภาพลักษณ์ดูดี รักษาความสำคัญของการที่คุณนั้นเป็นเจ้านายนะคะหรือว่าคุณยังต้องพิสูจน์ให้เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เห็นอยู่ว่าคุณแบบโอเคทำได้ดีนะไม่ได้มีปัญหามีเรื่องราวเสื่อมเสียอะไรอะไรเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าอะไรแสดงว่าในที่ทำงานในเรื่องการงานนะคะมันอาจจะยังมี สถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันยังก้าวข้ามได้ไม่เต็มที่เช่นเรื่องการเม้าท์มอยนินทาในที่ทำงาน นะการผิดพลาดในเรื่องงานแล้วทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยแบบฉันต้องเอาชนะข้อผิดพลาดของตัวฉันเองให้ได้สิมันจะผิดอะไรซ้ำๆได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีโมเมนต์แบบการโทษตัวเองนะคะการรู้สึกว่าพลาดแล้วเสียความรู้สึกกับตัวเองมันยังมีให้เห็นนะอันนี้ก็จะต้องระวังนะคะ แต่ทีนี้ออมมองว่าตัวคุณเองจะเอาชนะได้นะ เอาชนะความรู้สึกของตัวคุณเองได้ดีพอสมควรหรือว่าไอ้เรื่องเมาท์มอยนินทาเรื่องการที่จะต้องรักษาภาพลักษณ์หน้าตานะคะ ในที่ทำงานกับเจ้านายกับอะไรเนี่ยออมมองว่าสุดท้ายแล้วออมมองว่าคุณก็ ออมว่าทำได้ดีพอสมควร นะคะแล้วก็เลยอาจจะทำให้ ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นผลงานได้เข้าตาอะไรบ้างเนี่ยเนาะแต่ว่าเนี่ยอย่างออมบอกอ่ะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอ่ะบางคนต้องทุ่มเทให้กับงานจนกระทั่งเจ็บป่วยอ่อนเพลียมีปัญหาสุขภาพแต่สุดท้ายก็เอาชนะได้อย่างเงี้ยมันเป็นคำนั้นนะ เหมือนกับ คุณจะเอาชนะได้ในที่สุดใช้คำนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเอาชนะศัตรูคู่แข่งในที่ทำงานคนที่ไม่เป็นมิตรหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่า สุดท้ายก็คือทำได้เช่นกันแล้วก็มีโอกาสมากๆว่า บางคนน่ะเอาชนะด้วยความดีเนาะ The Empress นะคะ บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบฉันจะก้าวข้ามเรื่องราวแย่ๆในที่ทำงานไปได้ยังไงนะคะคนที่คอยทิ่มแทงคนที่อยากจะเอาชนะคุณหรืออะไรก็ตามบางทีคุณรู้สึกว่าเฮ้ย การเอาชนะอย่างเดียวมันอาจจะ เขาเรียกว่าไม่ได้ success ได้อย่าง 100% แต่การที่เราเป็นคนดีด้วยการที่เรา มีพลังงานดีๆมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะมีความเป็นผู้นำบางครั้งการเป็นคนใจดีการเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราทำดีที่สุด ในหน้าที่ของเราอ่ะมันดันอาจจะเป็นตัวช่วยเอาว่าคุณจะได้ไปเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นค่ะ นะคะว่าการที่คุณจะเอาชนะตะพึดตะพือฝ่ายเดียวการมีทิฏฐิมานะฝ่ายเดียวนะคะการจะก้าวข้ามอุปสรรคความเจ็บปวดหรือว่าเรื่องราวแย่ๆในที่ทำงานอ่ะบางทีมันไม่ใช่มาจากการที่คุณนั้นเอาชนะอย่างเดียวแบบ 100% มันต้องมีหยินมีหยางมันต้องมีขาวมีดำมันต้องมีมืดมีสว่างผสมกัน นะคะแล้วก็ออกมาเป็นความกลมกล่อมที่คุณทำได้ นะคะก็เอาเป็นว่าปี 2569 เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะเอามองเห็นอุปสรรคที่ยังต้องฟันฝ่า นะคะโดยที่คุณจะมีเป้าหมายสำคัญคือพ่อแม่พี่น้องอะไรหรืออะไรของคุณสามีภรรยาก็ได้ซึ่งพอคุณมีเป้าหมายที่ชัดความสำเร็จที่ชัดอยู่ในใจหรือการที่จะทำให้ตัวเองดีก็ตามนะ คุณจะทำได้สำเร็จในที่สุดนะคะเนาะสุดท้ายคุณก็จะได้รับการยอมรับนะคะการอุดหนุนการ support การได้รับการยอมรับต่างๆเพราะฉะนั้นในระหว่างทางที่มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอ่ะ ก็ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ละกันใช้คำนี้เนาะ นะคะแล้วก็อย่าไปจิตตกอย่าไปโทษตัวเองอย่าไปเสียความรู้สึกอะไรมากมายค่ะนะเพราะว่าออมดูปลายทางเป็นสำคัญเนาะ นะคะชีวิตไม่ได้เกิดมา แล้วสุขสบายจริงๆนะจากไพ่นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะนะคะเนี่ยความสำเร็จอยู่ที่ปลายทางใน The Empress 1 ดาบแล้วก็10ถ้วยนะคะก็เอาใจช่วยแล้วกันนะอย่าลืมว่า เรามีอุปสรรคทั้งหลายแหล่มาให้เป็นความท้าทายในการที่เป็นบททดสอบ นะคะสุดท้ายชนะค่ะสุดท้ายชนะนะเอาไม่ได้อ่านให้คุณจิตตกนะนี่10ถ้วยนะคะ นะก็เป็นกำลังใจให้ย้ำอีกครั้งนะคะเรามาดูเรื่องเงินบ้างดีกว่าเนาะ การเงินของชาวกุมภ์ตลอดปี2569ก็เช่นเดียวกันบางคนยังมีหนี้สินที่ต้องแบกพ่อแบกแม่แบกลูกแบกเต้าแบกหนี้สินหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะมันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยหน่อยเนาะภาระหน้าที่ทั้งหลายแต่ว่าในระหว่างทางคล้ายๆกับเรื่องงานเลยคุณจะได้เรียนรู้การใช้จ่ายเรียนรู้การใช้ชีวิตเรียนรู้ที่จะเอาชนะใจตัวเองก็ได้นะเรียนรู้กับอุปสรรคต่างๆค่ะจนกระทั่งสุดท้ายคุณแบบคุณเจริญงอกงามได้ในที่สุดอ่ะ แต่มันเป็นความเจริญงอกงามภายใต้แบบขวากหนามเหลือเกินนะออมว่านะการต่อสู้กับสุขภาพปัญหาสุขภาพนะการต่อสู้กับคำพูดถักถางคำดูถูกอะไรแต่สุดท้ายคุณพิสูจน์ได้ไงว่าเอ้ยคุณก็ทำได้เหมือนกันนะการที่ฉันจะพาชีวิตตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดี นะคะในเรื่องของการเงินนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสุดท้าย เรื่องเงินของคุณน่ะก็ยัง โอเคนะปลายทางสดใสอาจจะเป็นการที่คุณนั้นมีผู้ support เจ๊ดันป๋าดันที่ดีที่เขายังคงให้การสนับสนุนคุณ อาจจะเป็นการที่พ่อแม่นะคะสามีภรรยาผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครที่มองเห็นน่ะการที่คุณเป็นนักสู้ใจสู้แล้วก็ภาระการฟันฝ่าอะไรขนาดเนี้ย คุณก็ยังได้รับการ support สนับสนุนอย่างท่วมท้น นะคะ ความสำเร็จในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยบางทีมันมาจากคำว่ากตัญญูก็ได้นะเนี่ยจากที่เห็นนะ ความกตัญญูความที่คุณเป็นคนดีเป็นคนเอาใจใส่ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่าการเงินของฉันมันจะมาจากทิศทางไหนได้บ้างนอกจากครอบครัว พ่อแม่การสนับสนุน support เจดันป่าดันแล้วเนี่ยในบางเคสจะมากับ เขาเรียกว่า ผลิตภัณฑ์พรีเมียมเนาะ ก็ลองดูว่าสินค้าออร์แกนิกผลิตภัณฑ์พรีเมียม สินค้าแม่และเด็กสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงเป็นหลักนะคะสินค้าการเกษตรที่ต้องปลอดสารพิษปลอดสารเคมีคือมันเป็นคำว่าพรีเมียมเกรด AA ทั้งหลายเอาว่าจะนำความสำเร็จในทิศทางเรื่องการเงินมาสู่คุณด้วยอาจจะได้รับความนิยมขายดีอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง ก็ลองดูนะคะเพราะฉะนั้นการเงินก็ยังคงต้อง ฟันฝ่านะคะกับภาระ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอย่างมากมายปัญหาสุขภาพต่างๆแต่สุดท้ายผ่านไปได้ค่ะ หืดหน่อยหนักเหนื่อยหน่อยแต่ว่าโอเคอยู่นะคะ เรามาดูเรื่องความรักหลายๆคนรอเรื่องความรักนะคะ ความรักเนี่ยออมมองว่ายังอยู่ในจุดที่โอเคนะ10ถ้วยขึ้นตรงนี้ นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว หวานอมขมกลืนแต่ปิดจบได้ดีค่ะ นะคะสำหรับคนที่มีใครบางคนอยู่ในชีวิตนะคะแม้ว่ามันจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนรัก choice option ตัวเลือกทางเลือกรักทางไกลนะความสัมพันธ์ไม่ได้ราบรื่นนะคะการเอาชนะการทิฐิมานะนะคะความสัมพันธ์ที่เฮ้ยดูทรงแล้วมัน อะไรมันจะหืดขนาดนั้นแสดงว่ายังเป็นปีที่แบบ เขาเรียกว่าการงานการเงินความรักคือเป็นปีที่ยังต้องการเวลาพิสูจน์ม้า ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนจริงๆนะชาวกุมนะคะ เนี่ยมันเป็นปีที่พิสูจน์ตัวเองจริงๆอะว่าคุณจะผ่านบททดสอบได้ไหมทุกๆเรื่องเลยเนี่ยแต่เรื่องความรักสุดท้ายก็ออมก็ยังมองเห็นว่า happy นะคะ นะความเป็นนักสู้และไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆของคุณจะช่วยทำให้ทิศทางความรักของคุณยังเป็นในทิศทางที่ดีอยู่ค่ะ10ถ้วยนะ แต่ก็หืดหน่อยแค่นั้นเองนะคะเอาชนะตัวเองให้ได้ด้วยแล้วก็ คิดซะว่า อะไรก็ตามที่เข้ามาในปี2569อ่ะมันเป็นบททดสอบละกันนะคะ สำหรับคนโสดสนิทชาวกุมโสดจริงๆนะ โสดจริงๆเลยเนี่ยออมมองว่า บางคนอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีความสุขมากกว่าจริงๆนะคะอาจจะรู้สึกว่าในเมื่อเรายังไม่พร้อม ที่จะมีใครอ่ะการให้เวลากับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาทวด อาจจะเป็นทางมาของความสุขและความสำเร็จให้กับคุณได้ นะคะในเรื่องของความรักดูมันยัง ไม่เด่นสำหรับคนโสดเนาะ คือมันมีพลังงานในเชิงอยากได้คนที่มาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกอยากได้ครอบครัวที่จะเข้ามา ดีๆกันนะแต่มันต้องฟันฝ่าจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเหนื่อยเกินไปนะคนโสดสนิทนะคะคุณรู้สึกว่าความรักมันเหนื่อยจริงๆก็ ให้เวลากับครอบครัวที่เป็นสายเลือดอาจจะนำความสุขมาให้คุณมากกว่าเนาะ แล้วก็ เรียกว่าอะไรดีต้องระวังความสัมพันธ์รักสามเศร้าให้มากเนาะในปี2569เนาะความรักชาวกุมเนาะ นะคะ ไปพบรักกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานไปพบรักกับ รักเราสองสามคนหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยสำหรับโสดสนิทนะ มันเลยไม่ค่อยเด่นน่ะ เอางี้ดีกว่าถ้าคุณอยากโสดสนิทนะอยากมีแฟนอยากได้ความรักที่ดี เอาเป็นว่าคุณจะผ่านบททดสอบได้ไหมแค่นี้ละกันมันมีเรื่องให้ท้าทายอยู่นะคนโสดชาวกุมนะคะเอาเป็นกำลังใจให้คุณละกันนะคะก็ดูทรงจะเป็นปีที่ดูแล้วรักตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองให้ดี นะคะจะดีที่สุดเลยนะแล้วก็อย่าลืมว่าบางครั้งชัยชนะนะคะในเรื่องการงานการเงินและความรักได้มาจากการที่คุณนั้นเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาการที่คุณนั้นดูแลตัวเองได้ดีอาจจะเป็น keyword สำคัญด้วย นะคะการความกตัญญูก็สำคัญนะคะเอาล่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียววันที่ 6 มกราคม 2569 เราจะมีการลงหน้าทองสายขาวกันอันนี้ของออมเองนะคะทำมา3รอบแล้วเห็นผล3รอบเลยแต่จะไม่บอกว่าได้ผลอะไรเพราะว่าไม่อยากขายฝันนะแต่ละคนได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันค่ะนะคะก็ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ399อาจารย์จะทำพิธีให้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วทำพิธี6 มกราใช่ไหมก็ต้องติดต่อวันที่5เพราะว่าวันที่6อาจารย์ต้องเอาไปปริ้นอะไรอีกนะคะวันที่5 มกราขอให้จองมาให้เรียบร้อยแล้วเลยเสริมเสน่ห์เมตตาแล้วก็ช่วยเรื่องเจรจาค้าขายด้วยนะคะสำหรับลงหน้าทองสายขาวนะผลลัพธ์ไม่เกินกรรมนะคะผลลัพธ์ไม่เกินบุญธรรมกรรมแต่งของคุณนะจ๊ะสนใจก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย